โอเคนะครับ โอเคนะครับ พร้อมนะพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ฮัลโหล เฮ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องถ่ายต่อแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่างก่อนนะเออโอเคไว้เออ
พี่เป๊กติดไมค์ด้วยติดไมค์
เอาถ่ายแล้วครับโอเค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 
โอเค
แล้ววันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ยัง สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พบกับรายการ Japan Salaryman
ทีว
ที วียังอยู่กันกับพี่เป๊กนะครับ
ี
Full Time Trader แปลว่าอะไรวะพี่
โอ้โหมัน มันมันยังมาอยู่อีกเหรอเนี่ย
แปลว่าอะไรวะพี่
มาสามครั้งละ
คนที่เทรดหุ้นเป็นอาชีพเลี้ยงชีพด้วยการเทรด
อ๋อ โอเค
ชื่อมันเท่เนาะ
โอเค วันนี้เราก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากๆน้องบูม
สำคัญมากครับคือตอนนี้พี่เป๊กเป็น full time trader แต่ก่อนหน้าที่เป็น full time trader พี่เป๊กคือทำงานกับองค์กรญี่ปุ่น
ใช่ครับ
มานานมากเป็นสิบปีอะพี่
เป็นสิบปีเลย
คือ
แล้วก็
น่าจะเจอคนมาเยอะผู้บริหารญี่ปุ่นมาเยอะ
ไม่ใช่แค่องค์กรญี่ปุ่นอย่างเดียวถูกไหมครับ ยังมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับองค์กรชั้นนำ
ใช่องค์กรข้ามชาติอะไรเงี้ย
ต่างๆด้วยพวกองค์กรข้ามชาติบริษัทข้ามชาติ
บริษัทข้ามชาติที่แบบไปไปปล้นเขาแล้วก็หนีอะไรเงี้ย
เหมือน เหมือนค้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยงค้ายา
นะครับเป็นพวกบริษัทลงทุน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
นานาชาตินานาชาติ
นานาชาตินะครับ ซึ่งทำให้พี่เป๊กเนี่ยมีโอกาสได้ทำงานในองค์กรชั้นนำและก็
เจอคนมาเยอะเนาะ
เจอคนมาเยอะนะครับ
โอ้โหหลายแบบเลย
โดยเฉพาะผู้บริหารระดับสูง
ครับ
นะครับ ก็จะมีเรื่องราวดีๆ แล้วก็ประสบการณ์ทำงานที่สำคัญต่อการพัฒนาของทุกคนน่ะมาแชร์ตรงนี้
คือคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษหน่อยเพราะว่าสองคลิปที่แล้วเราคุยกันในเรื่องของการบริหารเงิน
ครับ
ครับ
วันนี้จะเป็นเรื่องของการบริหารงานแล้วอยากให้ทุกคนที่ดูเปิดใจฟังเพราะอันนี้ผมเล่าจากสิ่งที่มันเรียลิตี้มากๆมันอาจจะเป็นการเสียดสีหรือการด่าแต่มันจะเป็นเรื่องที่ผมอยากให้เรายอมรับความจริงว่ามันเกิดขึ้น
จริงๆเลย ครับ
ว่าเราไปเจอผู้บริหารแบบไหนแล้วเราควรจะ react ยังไง
ก็พูดได้เลยพี่เต็มที่แล้วก็ถ้าไหนมันแรงเกินเดี๋ยวผมเซ็นเซอร์เอา
นะครับแล้วก็ปิดเพจปิดเพจปิดเพจคือต้องบอกงี้ว่าวันนี้จะคุยถึงแนวคิดของผู้บริหารที่เราจะโดนทั้งเขาเอาเปรียบและคนที่ช่วยสนับสนุนเรามันต่างกันยังไงผมทำงานมาตั้งแต่องค์กรที่แบบแม่งมีพนักงานหลักพัน
ครับ จนไปถึง
อืม
องค์กรที่แบบมีทุนแบบโอ้โหมหาศาลรายได้ต่อปีหลายร้อยล้านพันล้าน
ครับ
ครับ
จนไปถึงบริษัทที่แบบเป็นบริษัทเล็กๆเล็กสุดคือประมาณสามคน
เอาไว้ก่อตั้งบริษัท
ผ่านมาหลายแนวมากแล้วเราเราก็เจ็บมาเยอะเราก็จะรู้ว่าแต่ละบริษัทมันมี
ครับ
character มีข้อดีข้อเสีย
อืม
ยังไง
บริษัทใหญ่มีข้อดียังไงบริษัทเล็กมีข้อเสียยังไง
ครับ
ผมขอยกตัวอย่างเลยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้เราสองคนช่วยแชร์ด้วยบริษัทใหญ่ที่เจอก็คือวิธีการทำงานของเขาคือคุณต้องบอกว่ามันโตช้าก็คนเดิมยังไม่ขึ้นเลยอ่ะอันนี้เรื่องจริงคนเดิมไม่ขึ้นแล้วแล้วคุณจะขึ้นได้
ครับเอาเลย
คนใหม่ก็
ยังไง ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งที่มันไม่ได้ทำเงินให้บริษัทในมุมมองโดยตรงคือในในฐานะวันนี้ที่ผมเป็นเจ้าของบริษัทแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
มีการบริหารงานเองแล้วหน่วยงานที่ไม่ทำกำไรจะไม่ค่อยอยู่ในสายตาเจ้านายอันนี้คือเรื่องจริง
อ๋อ
อันนี้เรื่องจริงเลยครับ
อันนี้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นคนที่จะเติบโตไวที่สุดคือฐานะเซลล์
อืม ผมสังเกตกันผู้บริหารหลายคนจะเดินไปที่ห้องเซลล์บ่อยมาก
เซลล์คือคนทำกำไรให้บริษัท
ที่บริษัท
อ่า
ในขณะที่หลังบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบัญชีเองก็ตามฝ่าย เอช อาร์ พวกนี้จะโดนตัดงบระเบิดระเบ้อ
อืม
อืม
สังเกตว่ายื่นงบอะไรไปจะโดนตลอดในขณะที่ถ้างบไปไปปาร์ตี้ไปเลี้ยงอะไรเงี้ยจะอนุมัติตลอดถ้าลูกค้าใหญ่
สบาย
เพราะว่าเซลล์คือตำแหน่งเดียวในบริษัทที่เรียกว่าทำเงินให้บริษัทชัดเจนที่สุดอยู่
ใช่ คือ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะครับแต่เป็นเรื่องความจริงที่ต้องคุยกัน
ครับ ครับ
บางทีบางคนไปน้อยใจไงโอ้โหเซลล์ได้อย่างงู้นเซลล์ได้
อืม
เซลล์ได้อย่างนี้
ลดอย่างนี้เออ
แล้วเราล่ะอะไรอย่างงี้
แต่ต้องบอกว่าโดย part แล้วเนี่ยถ้าเรามองจากมุมมองเจ้าของบริษัท
ครับ
เราต้องให้ความสำคัญกับคนที่ทำรายได้ให้กับบริษัท
อืม
อันนี้คือความจริงที่ปฏิเสธยากมาก
อืม
นะครับ
ถ้าสมมุติอันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับถ้าสมมุติคุณคิดคุณคิดว่าตัวคุณมีค่ามากกว่าเงินเดือนที่คุณได้อย่างเช่นวันนี้ได้เงินเดือนประมาณ สามสี่ หมื่นแล้วรู้สึกน้อยใจว่าโอ้โหพี่ความสามารถระดับผมแม่งต้องประมาณ
อ่า
หกเจ็ด หมื่น
อ่า
ครับ
ถ้าคุณมั่นใจขนาดนั้นให้ออกมาทำเอง
อืม
เพราะอะไรครับ
แล้วจ่ายเงินเดือนตัวเองไงถ้าคิดว่าความสามารถมี
อ่าว่า
อ๋อ
ถ้าคิดว่าเก่งจริงๆ
ต้องพิสูจน์ตัวเอง
ต้องพิสูจน์ตัวเอง
ต้องพิสูจน์ตัวเองออกมาเลย
อืม
แล้วคุณก็ตั้งเป้าไปเลยคุณอาจจะมีแบบเดือนละหลายแสนหรือเป็นล้านก็ได้แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าค่าของคุณมีมากกว่าการทำงานประจำวันนี้ออกมาเลยครับ
ครับ อืม
แต่ประเด็นก็คือพอผมถามคำถามนี้กลับไปหลายๆคนน้องหลายๆคนมันเริ่มมีคำถามอีกใจนึงว่าเฮ้ยตกลง
ใช่ใช่มันจะเริ่มมีคำถามแล้ว
เรามีค่าถึงขนาดนั้นหรือเปล่า
กูชัวร์ เออกูชัวร์จริงเปล่าวะความสามารถชัวร์เปล่าวะ
ใช่
ออกมาแล้วจะรอดหรือ
หรือมันเป็นแค่ความทุกข์จากการทำงานประจำวันแล้วเราก็นอยอยากจะระบายแค่นั้นเอง
ระบายอืมอืมอืม
เราจะเห็นหลายคนที่ทำงานในบริษัทญี่ปุ่นบอกเดี๋ยวกูจะออกจะออกจะออก
แต่ไม่ออกสักที
ไม่ออกที
อืม
เฮ้ยมันคือเรื่องจริง
ออกไม่ได้
ไม่ไม่รู้เคยเจออย่างนี้ป่ะ
เอ่อจริงๆต้องบอกตรงว่าเจอเยอะนะครับแล้วก็บอกเลยว่าสมัยทำงานประจำเราก็จะเจอเพื่อนร่วมงานเนี่ยบ่นคล้ายๆที่พี่เป๊กบอกครับว่าเฮ้ยเงินเดือนกูแค่นี้แต่กูทำมากกว่านี้
อืม
อืม
ก็คือจะมีคนบ่นอย่างนั้นแต่สุดท้ายแล้วคนจุดหนึ่งก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าเฮ้ยกูทำได้อย่างนั้นจริงปะวะ
อืม
อืม
แล้วหลายคนผมเชื่อว่าลึกๆแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งแล้วคือคนลังเลนะเพราะว่าทำไมต้องลังเลเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเขาคิดได้นิดนึงนะว่าเฮ้ยกูเอาเข้าจริงแม่งไม่ได้แน่ขนาดนั้น
อืม
ผมผมเชื่ออย่างนั้นนะ
แล้วก็ออกไปแล้วอาจจะแบบไม่มั่นคง
คือคืออันอันนี้ต้องถามนัทเพราะว่าเป็นคนที่ออกมาจากงานประจำแล้วเชื่อว่าการเป็น self employed หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการ
ครับ
แม่งเหนื่อยไม่แพ้มนุษย์แต่มันเหนื่อยคนละแบบ
มันเหนื่อยคนละแบบครับ
มันเหนื่อยคนละแบบ
จริงๆมันเหนื่อยด้วยแล้วมันเครียดด้วยนะมันผมผมเรื่องความเครียดเนี่ยตอนเป็นพนักงานประจำก็เครียดนะไม่ใช่ว่าเป็นพนักงานประจำไม่เครียดแต่ว่าความเครียดหรือว่าสิ่งที่เราต้องแบกภาระที่เราต้องแบกเนี่ยมันต่างกันนะ
อืม เออเออ
ครับ
ที่นั่งกันตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
คือมาจากคนละสายแต่เรามีความเครียดคนละแบบคนนี้
ครับ
ใช่ครับ
พนักงานประจำมนุษย์เงินเดือน
ถูกต้องครับ
ก็จะมีความเครียดของเขา
เครียดอีกแบบหนึ่ง
เครียดของเขา
เจ้าของกิจการของพี่เป็น business owner อย่างเงี้ยมันก็จะมีความคือทุกงานมันมีความความเครียดหมด
ใช่ครับ ครับ
ครับ
คราวนี้วันนี้ที่เราจะคุยเรื่องแนวคิดการบริหารของคนญี่ปุ่นหรืออะไรเองก็ตามผมอยากจะแชร์ให้เรื่องของวิธีการการดีลกับคน
อืม
อืม
ถ้าคุณทำงานกับถูกคนนะ ถูกที่ถูกเวลา
ครับ
เรื่องเงินเดี๋ยวตามมา
อืม
สมมติวันนี้เราอายุประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ทำงานมาแล้วในในระดับหนึ่ง
ครับ
ประมาณหนึ่ง
แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนงานว่ะ
ครับ
รู้สึกว่าเฮ้ยไปทำงานอะไรดีแล้วปรากฏมีรุ่นพี่ชวนมาทำ
อืม
อือฮึ
คราวนี้สิ่งที่ต้องดูเลยว่าเมื่อเราไปทำกับเขาเนี่ย เขาอยู่ในฐานะไหนกับเราหนึ่งเจ้านายลูกน้อง
อืม อืม
สอง partner
อ๋อ
partner คือเท่ากัน
ครับ
สามคือทำงานกันแบบพี่น้อง
สาม
อืม
แต่ละแบบจะไม่เหมือน
อืม ไม่
ต่าง
กันเลยไม่
เหมือนกัน
กัน
เหมือนกันเลย ถ้าสมมุติคุณออกไปแล้วเนี่ยเป็นในฐานะเจ้านายลูกน้องมันจะไม่ค่อยต่างกัน
ครับ
มันจะไม่มันมันจะไม่ค่อยต่างเหมือนเดิมเพราะ
อืม มันก็เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมนะ
เจ้านายสามารถจ่ายเงินเดือน สมมุติ ห้าหมื่น แล้วเหมาเราแบบบุฟเฟ่ เข้าใจคำว่ากินกิน
อืม
ทำงานตลอด
บุฟเฟ่ป่ะ เหมือนเหมือน
ก็
แต่
เหมือนเราเหมือนเรา
คือให้ช่วยว่า
จะใช้อะไรก็ได้
ไปกินบุฟเฟ่เออต้องช่วยหมดอ่ะยิ่งบริษัทญี่ปุ่นต้องบอกเลยว่าโอ้โหแม่ง
ทุ่มเททั้งชีวิต
ใช้เออทุกอย่างต้องเพื่อบริษัท ซึ่งอันนั้นเป็น norm ก็เป็นเรื่องที่ดี
ครับ
ถ้ามองในแง่เจ้าของบริษัท
ครับ
แต่ในแง่คนทำงานรู้สึกแบบโอ้โหแม่งโดนใช้งานอื้อเลย
อืม
ถ้ามองในแง่ partner ถ้ามองในแง่ partner จะมีคำพูดหนึ่งออกมาใช้คำว่าเดี๋ยวมา
ครับ
profit sharing กัน
อืม
อืม
เพราะว่าสมมุติถ้าเป็นในฐานะเจ้านายลูกน้องบอกเฮ้ยมึงเอาคุณเอาเงินเดือนเท่าไหร่ นี่คือคำถามของเขาเอาเงินเดือนเท่าไหร่เดี๋ยวกูจะได้รู้ว่ากูใช้มึงเยอะแค่ไหน
ครับ อืม
แต่ถ้าเป็นในฐานะ
อ๋อ
partner
ก็จะมี profit sharing เข้ามา
ไปทำอะไรด้วยกันเพื่อ profit sharing กัน
profit
อืม
คือเป้าหมายเดียวกันแล้วถ้าเป็น partner เป้าหมายเดียวกันทำสำเร็จแบ่งกัน
ถูกต้องแบ่งกัน อันนี้คือในฐานะ partner ไหลเท่ากัน
ครับ
อืม
แบบนี้สนุก แบบนี้สนุกกว่าเจ้านายเจ้านายลูกน้องได้
ไม่รู้สึกว่าแบบเสียเปรียบได้เปรียบ
มันรู้สึกว่าเสียเปรียบ เพราะว่าทุกคนคือมุ่งไปเพื่อกำไรบริษัท ไม่ใช่มาฟัดกันเองว่าไอ้นี่จ่ายเงินมาไอ้นี่ต้องทำงานน้อยทำงานเยอะแบบนี้
เงินไม่พอนะอะไรเงี้ยไม่ใช่
เออไปไหนไม่ไกล ไปหาตังค์ข้างนอกดีกว่า
ครับ
ครับ
แบบที่ สาม คือการการทำงานแบบพี่น้องซึ่งซึ่งซึ่งปัจจุบันเป็นอยู่
ครับเป็นยังไงครับ
อือฮึ
คือจะไม่คุยเรื่องเงินเลย
อ
โอื้
ม
ยังไงครับพี่ทำงานไม่มีเงินเหรอ
ไม่คุยเรื่องเงินเลย
ไม่เงินเลย
คือ เงินไปหาเอาข้างหน้าแบบอย่างเดียวเลย
อ๋อ
คือคือคือมันมันจะคล้ายๆกับ business partner แต่พี่พี่น้องคือถ้าเราขาดพี่ช่วยเลย
อืม
อืม
มึงไม่ต้องคืนกูก็ได้
อืมฮึอืมฮึ
แบบนี้คือการทำงานพี่น้อง แต่แน่นอนการทำงานถึงจุดนี้เนี่ย คุณต้องเป็น professional ในระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
อืม
หมายถึงว่าเออคุณอาจจะเจออุปสรรคในการทำงานบ้าง
ครับ
แล้วจังหวะนั้นมีคนมาช่วยพอดีให้ให้คุณได้ไปต่อ
อ๋อ
มันเป็นเหมือน seed อะเหมือนแบบเฮ้ยช่วงนี้ขาดใช่ป่ะสมมุติว่าเราตั้งเป้าไว้
อ๋อ
สิบ ล้าน
ครับ
แต่ช่วงนี้บอกเฮ้ยพี่ผมแม่งเป็นหนี้อยู่ล้านหนึ่งว่ะผมต้อง ผ่อนดอกเบี้ยแล้วแบบ ผมไม่ไหวอะ
ครับ
แล้วผมมีรายจ่ายประจำเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าบ้านงั้นกูช่วยออกให้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาทำงานให้พี่
บาป
อ่า ก็เหมือนแบบ
ใจใจเนาะ
ใจใจใช้ใจนิดนึงอ่า
ใจใจ ใจแลกใจ
ครับ
แบบนี้ครับเป็นต้น เพราะฉะนั้นในการดีลการทำงานทั้ง สาม รูปแบบเนี่ยมันมันจะมีวิธีการทำงานที่ต่างกัน mindset ในการทำงานต่างกัน แล้วเป้าหมายมันจะต่างกันโดยปริยาย
อืม
อย่างเท่าที่ผมฟังเนี่ยผมสนใจเรื่องของการทำงานแบบพี่น้อง
อืม
ข้อดีและข้อเสียมันคืออะไรครับ
ข้อเสียคืออย่างที่บอก ถ้าคุณเจอผิดคนคุณพังเลย
พังเลยใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่มี
อาจจะไม่มี profit sharing
เงินเดือนไม่
แล้วคือต้องบอกว่าในวงการการเงินเอง หรือว่าวงการอื่นเองเนี่ยเขามีคำพูดอย่างนี้เขาบอกว่า ถ้าคุณต้องการเงิน
ครับ
สิบ ล้านคุณจำเป็นที่จะต้องใช้แรงคนอื่นให้เป็น
ครับ
เพราะอะไรครับยังไงครับ
หมายถึงว่าไปจ้างคนอื่นเพราะเวลาเรามีอยู่
อ๋อต้องจ้างคนอื่น
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่
คนเดียวแม่ง
อ่า
า
แยกร่างไม่ได้
จำกัดจำกัด
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากมี สิบ ล้านตั้งบริษัทจ้างคนอื่นมาช่วย
อืม
leverage เวลาคนอื่น
ครับ
ถ้าคุณอยากมีร้อยล้าน คุณต้อง leverage ใช้คำว่า leverage leverage คือการใช้คันงัด
ครับ
การผ่อนแรงเนาะ
การผ่อนแรง leverage เงินให้เป็น
ครับ
หมายถึงกู้มา สิบ ล้านแล้วสร้างแม่งอีกห้าสิบ
สร้างอะไร
แต่ถ้าสมมุติคุณอยากมีพันล้าน
ครับ ครับ
คุณจะต้องเป็น deal maker ให้กับคนรวย
เหมือนกับเข้ามาเป็น นายหน้าเพื่อซื้อขายดีลระดับใหญ่
อ่าเขาเป็นนายหน้า อะไรก็ได้ที่มัน
อำนวยความสะดวกให้คนรวย
เงินระดับใหญ่ แต่เขามีคำพูดว่าถ้าคุณต้องการเงินระดับหมื่นล้าน คุณอาจต้องหักหลังใครบางคนให้เป็น
คือกล้าที่จะหักหลังกับคนให้ได้
อืม มันต้องถึงขั้นนั้นเลยเหรอครับ
วงการการเงินเองก็จะรู้ว่าเงินยิ่งเยอะต้นทุนมันต่ำอย่างสมมติ
ครับ
เราคุยกันเงินระดับล้านหนึ่งเรารู้สึกแบบเฮ้ยไม่เป็นไรพี่น้องกันคุยได้ แต่ถ้ามันมีเค้กก้อนหนึ่ง
ครับ
ถ้าเราหักพี่
ครับ
เราได้ห้าร้อยล้าน
โอ
อืม
้
ซึ่งห้าร้อยล้านมันทำให้หนึ่งคุณสามารถอยู่ได้ทั้งชีวิต
ครับ
ครับ
สองครอบครัวคุณสบายทั้งทั้งชีวิตสามคุณสามารถไปต่อยอดเป็นอาณาจักรตัวเอง
อืม
มันทำให้ต้นทุนการโกงมันต่ำลง
อืม
อืม
หมายถึงว่าคุ้มอ่ะ
คุ้มที่จะทำ
อืม
ถ้าหักคนนี้ได้ห้าร้อยแต่ถ้าแบบล้านหนึ่งหักกันไอ้เหี้ยแม่งไม่คุ้มว่ะ
ครับ อืม
ชื่อเสียงก็เสีย
ครับ
ไม่เอาดีกว่าแต่ถ้าแม่งห้าร้อยวางอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อ๋อมันก็ค้มที่จะเสี่ยงอ่า
เฮุ้ยชื่อเสียไม่เป็นไรนี่หว่ากูก็ได้ตังค์ห้าร้อยแล้วกูอยู่
อืม
ครับ
เมืองนอก เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับต้องต้องมานั่งดูคนสำคัญที่สุด
ครับ
ดิวกับใครอยู่
อืม
เนี่ยในมุมมองพี่นะ
อ๋อโหได้ความ
แบบนี้คือรับไม่ได้ การเถียงกันจบที่งานทำให้คนไทยทุกคนที่เป็นหัวหน้าแผนกเกลียดเขาแทนมีคุณค่าในที่ทำงาน
มีคุณค่า